สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ อยู่กับแตงที่ฟอร์ดพระประแดงเหมือนเดิมนะคะ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดค่ะ ตอนนี้นะคะแตงอยู่กับรถนะคะ ที่จัดโปรลดล้างสต็อกจุกๆ จัดเต็มนะคะ คันนี้ค่ะ Ranger Wildtrak 4x4 Bi-Turbo 10 Auto นะคะ เป็น limited ไปแล้วนะคะ เพราะว่า Ford ยกเลิกผลิตไปแล้วนะคะแตงมีในสต็อกค่ะ คันนี้สีเหลืองค่ะ แล้วก็มีสีเงินอีกคันนึงนะคะ ส่วนรถนะจุกๆแน่นอนค่ะ ตามหน้าปกคลิปเลย แต่ว่าเดี๋ยวแตงพาชมรถรอบๆคันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายนะมาย้ำโปรกันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ค่ะสำหรับด้านหน้านะของเจ้าคันนี้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นไฟ Matrix LED ค่ะ มีระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัตินะคะ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเซ็นเซอร์นะคะ ประจำจุดด้านหน้านะคะ นี่ให้ดูแบบเร็วๆไปเลยนะคะ นี่สีนี้นะคะก็เป็นสีที่ฮอตฮิตนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เลยค่ะ นี่ราคารถนะคะเขาจะอยู่ที่ 1,339,000 บาทค่ะ แต่ว่าเพิ่มสีพิเศษนะอีก 10,000 บาทเป็น 1349 ค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถติดมาจากโรงงานด้วยนะบวกเพิ่มอีก 5,000 บาทค่ะ นะคะ ราคารถรวมนะคะก็จะอยู่ที่ 1,354,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีส่วนลดจัดเต็มนะคะ มาที่ล้อต่อเลยค่ะ ตัวล้อนะได้เป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นของ Goodyear นะคะ นะคะลูกค้าท่านใดนะคะชอบแบบแต่งนะคะ ก็สามารถไปเปลี่ยนล้อแม็กยางออฟโรดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่แนะนำสำหรับเจ้าตัว Wildtrak นี้นะคะ ก็คือชุดแต่ง Y นั่นเองค่ะ ก็คือตรงรุ่นเขาเลยนะคะ ต่อมาค่ะแต่งรีวิวตรงออปชั่นความปลอดภัยกันนิดนึงค่ะกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาค่ะ ประจำจุดด้านหน้าแล้วก็มีตรงนี้ค่ะ ตรงหูกระจกนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เดินด้ายสีเหลืองทองแบบนี้สไตล์ Wildtrak นะคะ ระบบขับสี่ครบพร้อมใช้งานเลยค่ะ เป็นแบบหมุนนะคะ ตัว Drive Mode ของเรานะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็คือคันนี้เลยนะคะ ที่แต่งรีวิวกันเลยนะคะ นี่สำหรับตอนหลังนะคะ ก็กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ นี่พาชมด้านท้ายกันต่อนะคะ นี่ แนะนำเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เหลือแค่2สีสุดท้ายแล้วค่ะ ที่โปรโมชั่นแรงได้ขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ เดินดูรอบคันกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Wildtrak 4x4 สีเหลืองที่แตงพาชมเมื่อสักครู่นะคะ ชอบสีนี้ไหมคะ แต่ถ้าเกิดสีนี้ยังไม่ถูกใจนะแตงมีอีกหนึ่งสีค่ะ ก็คือสีบรอนซ์เงินนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษเช่นเคยเหมือนกันเป๊ะเลยนะกับเจ้าคันนี้ค่ะส่วนลดเต็มๆที่ 170,000 บาทนะคะ ตามหน้าปกคลิปเลยค่ะ ให้ส่วนลดที่ 170,000 บาทนะคะนำไปลดในราคารถลงได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะกำลังสนใจนะรีบทักแตงมาด่วนเลยค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะติดจองแน่นอนนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะสนใจรถ Ford รุ่นไหนอยู่นะคะ ทักแตงมาได้เลยที่ QR code นี้ค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0835440099 ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย